ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
สวัสดีครับ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 15:30 น.ทางช่อง7สีนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับรายการคบเด็กสร้างบ้าน รายการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฝันสร้างบ้านและสร้างอนาคตให้กับเด็กดีที่มีความรับผิดชอบเช่นเดียวกับพี่ใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับการเวลาที่เปลี่ยนไปมักจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นนะครับและวันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านของเราก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องราวของน้องๆเด็กดีที่น่าคบของเรานะครับที่ผ่านมาว่าพวกเขานั้นเติบโตมาเป็นอย่างไร และยังคงเป็นเด็กดีที่น่าคบของเราหรือไม่ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมติดตามชมเรื่องราวของน้องพลอยเด็กดีที่น่าคบที่เราได้ถ่ายทำกันในปีแรกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเต้ ปิติศักดิ์และรายการที่จะช่วยสร้างฝันสร้างบ้านสร้างอนาคตให้กับเด็กดีที่น่าคบให้กับเด็กดีที่น่าช่วยเหลือทั่วประเทศไทยกับรายการคบเด็กสร้างบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อการเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆนั้นก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับนั่นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นกฎของธรรมชาตินะครับเช่นเดียวกับชีวิตของคนเรานะครับ เวลานั้นก็ย่อมส่งผลต่อชีวิตของเราเช่นกันเพราะทุกๆนาทีทุกๆวินาทีที่เวลานั้นล่วงเลยผ่านไปเวลานั้นก็ย่อมมีส่วนทำให้ชีวิตของคนเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในวันนี้ครับเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปมากกว่า 6 ปีกับการนำเสนอเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบผ่านรายการคบเด็กสร้างบ้านจนมาถึงวันนี้ครับผมจะขออาสานำคุณผู้ชมนั้นกลับไปติดตามชมเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบที่เราได้เคยถ่ายทำมาตั้งแต่ปีแรกกลับไปติดตามชมกันนะครับว่าเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราไปได้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความตั้งใจดีของเด็กดีที่น่าคบนั้นเปลี่ยนแปลงไปได้หรือไม่นะครับถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามชมเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบของเราพร้อมๆกันครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน แม้จะหกจะล้มยังไงต้องมีสักวัน
ซอยวัดประดู่
ฉันฝันจะมีบ้าน
นี่ครับข้างหน้านี่เอง
บ้านสักหลังหนึ่ง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตา
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมนำคุณผู้ชมมาอยู่ที่ซอยวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์นะครับอยู่ในเขตบางโพกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับและที่ผมนำคุณผู้ชมมาที่นี่นะก็เพราะว่าผมจะนำคุณผู้ชมมาพบกับเด็กดีที่น่าคบคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้องพลอยครับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆชอบเล่นโขนด้วยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมจำได้นะครับและสาเหตุที่ผมนำคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของน้องพลอยในวันนี้ก็เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้นะครับคุณผู้ชมน้องพลอยในการถ่ายทำในเวลานั้นนะครับเธออายุน้อยที่สุดของการถ่ายทำรายการคบเด็กสร้างบ้านเลยก็ว่าได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอายุของเธอตอนนั้นประมาณ7ขวบเพิ่งจะเข้าชั้นป.1 นี่เอง เรื่องราวของเธอเป็นยังไงนั้น เราย้อนเวลากลับไปชมเรื่องราวของเธอสักนิดหนึ่งก่อนครับ
ไหนมาคุยกันหน่อยสิ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
7 ขวบค่ะ
แล้วตอนนี้หนูเรียนชั้นไหนแล้วคะ
ป.1 ค่ะ
ป.1 ละ
ค่ะ
โอ้โห นี่กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆแบบนี้นี่ เดี๋ยวเรานอนกันก่อนดีกว่านะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมคะ
ต้องช่วยภารกิจคุณย่าก่อนนะคะ
ช่วยภารกิจคุณย่า
ค่ะ
ทำอะไรคะ มีภารกิจ
ล้างจานแล้วก็ปั้นข้าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถูบ้านเปลี่ยนแพมเพิร์ส
อ่า อืม
แล้วก็ไปซ้อมค่ะ
ซ้อมอะไรคะ
ซ้อมโขนค่ะ
ซ้อมโขน
ขายของเลยค่ะ
โอ้โห ทำไมเด็กตัวแค่นี้7 ขวบทำไมทำอะไรเยอะอย่างเงี้ยทำได้เหรอคะ
ทำได้ค่ะ
โทษนะครับพอดีมาตามหาบ้านน้องพลอยครับ
ค่ะ
ครับเห็นเขาบอกว่าอยู่ในซอยนี้
จ้าอยู่บ้านโน้นบ้านสีเขียวโน่น
ประตูเขียวเนี่ยแหละครับ
จ้าจ้าประตูเขียว
บ้านเลขที่
227
227แหละครับขอบคุณนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่สอบถามผู้คนละแวกนี้นะครับก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าน้องพลอยเด็กดีที่น่าคบของเราเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับเคยอยู่ห้องเช่าอยู่ข้างหน้านู้นนะครับแต่ตอนนี้ บอกว่าย้ายมาอยู่ข้างในนี้แล้วคุณพี่เมื่อสักครู่ก็บอกว่าอยู่นี่ครับ227เปล่า ขอโทษนะครับมีคนอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
อ๋อโอ้โหมีคนอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมและน่าจะเป็นเสียงเด็กผู้หญิงด้วยนะครับแต่จะใช่น้องพลอยหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว ขอโทษทีนะครับน้องพอดีพี่กำลังตามหา
อืม
น้องพลอยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจอตัวเลยครับคุณผู้ชมถูกบ้านถูกหลังแล้วล่ะครับหลังนี้นี่เองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหจำได้ไหมเนี่ยคนนี้ใครเอ่ย
จำได้ค่ะพี่เต้
โอ้โหนี่ไม่เจอกันตั้งนานนะเนี่ย6 ปีแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆนี่ตัวแค่นี้เองใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วนี่เป็นไงมาไงทำไมย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ล่ะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คุณยายทวดเสียไป2 ปีค่ะ ก็ย้ายมาเลี้ยงดูคนแก่ที่นี่ค่ะ
อ๋อนี่คุณยายทวดเสียไปแล้วด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่เต้กับทีมงานรายการคบเด็กสร้างบ้านก็ต้องเสียใจกับการจากไปของคุณยายด้วยนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณยายทวดคงหลับสบายอยู่บนสวรรค์แล้วล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่นี่อยู่กับใครบ้างครับ
ก็อยู่กับคุณยายที่เลี้ยงดูแล้วก็คุณย่าค่ะ
ค่ะ ย่าหล่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อย่าหล่ออยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่อยู่ค่ะออกไปซื้อของก็เดี๋ยวคงกลับมาค่ะ
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวเชิญพี่เต้เข้าไปข้างในกันนะคะแดดมันร้อนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมเจอตัวแล้วจะได้คุยแล้วโอ้6
ค่ะ
ปีนะโอ้ยตัวสูงขึ้นมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่ายังยิ้มเหมือนเดิมเลยน่ารักเหมือนเดิมเลยไปครับไปคุยกับน้องพลอยดีกว่านะครับ นี่จะให้พี่มุดกรงเหล็กไปอย่างนี้เหรอลูก
ขอโทษค่ะคือคุณย่าสั่งไว้ว่าถ้าสมมติว่ามีใครแปลกหน้าเข้ามาไม่ให้เปิดบ้านค่ะ
ดีมากเลยลูกทำถูกต้องแล้วล่ะค่ะแต่ไม่แปลกหน้ากันนะพี่เต้เองนะครับ
ไม่แปลกอะค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับตามน้องพลอยไปเลยดีกว่านะครับไม่ มันจะนึกว่าจะให้พี่เต้มุดลูกกรงเข้ามาแล้วนะเนี่ย เอาแต่ล็อกไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือเด็กดีที่น่าคบ
ไปครับ
เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Happy Pants พิซซ่าฮัท โตโยต้าอินโนวา
อันนี้ท่าลิงลิงเดินลิงเดินลิงเดินเดินเข้าไปในป่าหิมพานต์เจอผลไม้เอ้ยกินผลไม้โอ้มีความสุขมากโอ้ยลิงร่าเริงอ้อลิงร้องไห้ใครมาทำฉันสะดุดเอาตัวฉันเองฉันก็เลยโกรธโอ้โหเก่งมากๆเลยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ค่ะ
6 ปีแล้วครับคุณผู้ชมกับการถ่ายทำเรื่องราวของน้องพลอยในวันเวลาที่ผ่านมานะแต่ยังเป็นลิงตัวเดิมน่ารักจิ๊กเจี๊ยกโอ้ยที่แบบเวลาเล่นแล้วจะมีลักษณะของเขาเองนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำได้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่เธอไม่เคยเปลี่ยนเลยและก็คงไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเธอได้นั่นก็คือความรักในศิลปะวัฒนธรรมไทยในการเล่นโขนนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมยังคงรักยังคงเล่นอยู่เหมือนเดิมล่ะครับ
ก็โขนนี่เป็นศิลปะชั้นสูงค่ะแล้วก็อนุรักษ์ไว้เพราะเดี๋ยวนี้ก็คงจะหายากแล้วอะค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่อนุรักษ์ไว้ก็คงไม่มีโขนที่จะสืบทอดต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเราเองก็ต้องซ้อมทุกวัน
ใช่เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ แล้วทุกวันนี้ยังคงเล่นเป็นตัวลิงเหมือนเดิมหรือเปล่าลูก
ไม่เล่นแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มโตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นตัวพระแล้วค่ะ
ตัวไหนยังไงบ้างครับ
ก็เล่นเป็นยักษ์เป็นพระเป็นนางเป็นยักษ์
ครับ โอ้โห โอ้โห
แล้วก็เป็นลิงค่ะ
โอ้โหเล่นได้หมดทุกตัวเลยจริงหรือเปล่า
ค่ะ จริงค่ะ
โอ้โชว์ให้คุณผู้ชมให้พี่เต้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ตัวพระก็จะนิ่มนวลหน่อยค่ะก็จะเป็น
ครับ
ตัวเรา จะไป ฆ่า เจ้า
โอ้โห
ให้ตาย
โอ้โห
ถ้าไม่อยากตาย จงกลับไปซะ
นี่คือตัวพระ
ใช่ค่ะ
ขอดูตัวนางบ้างตัวนางเป็นยังไงครับ
ได้ค่ะ ตัวเรา นางเบญญากาย กัลยา จะไป แอบ หนุมาน กลัว จะโดนจับ ไป
โอ้โห
พี่ปวด ขอบคุณค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเหมือนกับแบบว่าอุ้ยดูลำคล่องง่ายจังเลยแต่ว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ ที่ร่วมเป็นกำลังใจ ร่วมต่อความฝันของเธอให้เป็นจริง
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับสมาชิกของครอบครัวนี้คนสำคัญที่สุดในครอบครัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับคุณย่าหล่อนั่นเองนะครับกลับมาแล้วสวัสดีนะครับคุณย่าครับ
สวัสดีค่ะคุณเต้
ครับนี่ไปช้อปปิ้งมาเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ไปช้อปปิ้งค่ะไปซื้อของที่มาเป็นอุปกรณ์สำหรับทำพ่อแก่ทำเศียรหัวโขนนะคะ
ไปซื้อของ ยังคงทำอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลง
น้องพลอยก็ช่วยทำด้วยเหมือนเดิมนะครับ
น้องพลอยก็ช่วยทำด้วยจ้ะ
ตอนนี้ทำเก่งหรือยังครับลูก
ก็ทำเท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิม <laughs> ได้ประมาณหนึ่งว่าอย่างนั้นใช่ไหมค่รับแล้วก็ยังอยู่กันเป็นแพ็คคู่เหมือนเดิมย่าหลาน
ใช
เหมือนเดิมค่ะไม่จากกันไปไหน
<laughs> นะครับ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ขออนุญาตถามถึงหลานสาวคนนี้หน่อยนะครับคุณย่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลานของเรายังคงเป็นเด็กดีที่น่ารักน่าคบเหมือนเดิมใช่ไหมครับเหมือนเดิมเลย
เขาช่วยคุณย่าเหมือนเดิม
ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงน้องพลอยจะเป็นเด็กดีตลอดเวลาตั้งแต่ที่เขาอายุ4
ครับ
ขวบจนกระทั่งอายุ 12เขาทำไงก็ทำเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำทุกวันนี้เหน็ดเหนื่อยมาทุกวันนี้ก็เพราะน้องพลอยเพราะน้องพลอยเป็นกำลังใจให้ย่าอยู่ตลอดเวลาจะทำอะไร
อืม อืม อืม
ย่าก็นึกถึงน้องพลอยตลอดเวลาเพราะน้องพลอยนี่คือดวงใจของย่า
รู้สึกยังไงบ้างลูกได้ยินกับตัวเองเลย
รู้สึกดีที่ยังมีย่าค่ะ
ครับ ค่ะ
ถ้าไม่มีย่าป่านนี้ก็ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน
วันนี้12แล้วจะต่อไปเรื่อยๆจะดูแลคุณย่าจะทำอะไรยังไงต่อไปในอนาคตเคยคิดไหมครับ
ก็คิดค่ะ ก็กะจะเรียนต่อให้จบแล้วก็
ครับ
อาจจะไปเป็นครูสืบทอดวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
แล้วก็คอยดูแลคุณย่า
ค่ะ
ไม่มีย่าก็ไม่มีเรานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้อยากจะบอกอะไรคุณย่าอยากจะพูดอะไรกับคุณย่า
ขอบคุณย่าที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กค่ะ
จ้ะ ย่ารักหลานนะลูกนะ ย่ารักหลานอวยพรให้น้องพลอยโตขึ้น ได้เป็นคนดีนะลูกนะ มีงานทำดีๆ และทำตัวให้สังคมนะเขาชื่นชอบ แล้วก็สังคมต้อนรับ
ครับ
แล้วก็พี่เต้
ครับ
ก็ให้กำลังใจย่า
ครับ
ย่ากับน้องพลอยได้ยืนหยัดมาทุกวันนี้
ครับ
ก็เพราะรายการคบเด็กสร้างบ้าน
อืมครับ
ที่ทำให้คุณย่ามีกินมีใช้
โอ้
อยู่เย็นเป็นสุข
โอ้ครับแหมขอบพระคุณครับครับ
ขอให้ดำเนินการอันนี้ตลอดไปอยู่คู่ฟ้า
ครับ ครับ ครับ
อย่าให้
ครับ
คบเด็กสร้างบ้านสูญหายไปไหน
ครับ
ยืนหยัดไว้นะลูก
โอ้ขอบพระคุณครับ
จ้ะ
ถ้าอนาคตหนูดีเมื่อไหร่ค่ะ หนูจะตอบแทนบุญคุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ
โอ้โฮหนูอยากทำให้ท่านได้สบายขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ
จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับเวลาอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าหากว่าจิตใจของเรายังคงหนักแน่นและเข้มแข็งก็คงจะไม่มีอะไรสามารถมาทำให้ตัวของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ แล้ววันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่น้องพลอยเด็กดีที่น่าคบของเราคนนี้ได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปครับ
เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน จงตามความฝันให้เจอ เด็กน้อยผู้สร้างบ้าน
ร่วมสนับสนุนการสร้างฝันโดยเชสเตอร์กริล น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ กาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
อันนี้คือลูกหมู
คือลูกหมูต่อไปหนูจะสะสมให้เป็นแม่หมูเป็นพ่อหมูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นกระปุกกระปุกใหญ่ๆเลยให้
อ๋อ
ทั่วห้องเลย
แล้วทำไมหนูอยากจะดูแลคุณย่าล่ะครับ
เพราะว่าคุณย่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ลูกขนุน
ตั้งแต่ตัวเท่าลูกขนุนเลย แสดงว่าหนูอยากทดแทนบุญคุณคุณย่าใช่ไหมครับอ๋อเพราะว่าเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราโตขึ้นหาเงินได้เราก็อยากดูแลท่านบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับแหมมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยและข้างบนตรงนี้ก็มีเศียรพ่อแก่ด้วยนะครับใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมผมกำลังอยู่กับน้องพลอยแล้วก็กำลังจะช่วยกันทำอีกหนึ่งอาชีพหลักของครอบครัวนี้นะครับนั่นคือการทำ
หัวโขนค่ะ
ใช่แล้วเว้ยแต่เมื่อสักครู่คุยกันน้องพลอยบอกพี่เต้ว่าเอ๊ะหนูก็ทำได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วนี่เราจะมาทำนี่จะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้ค่ะ
เหรอครับพอจะรู้ขั้นตอนไหมครับเนี่ยยังไงบ้างครับขั้นตอนไหมครับ
ก็ขั้นตอนแรกก็ต้องปิดหุ่นค่ะ
ครับ
พอปิดหุ่นก็ต้องตากให้แห้ง
ครับ
ค่ะพอตากให้แห้งก็ต้องเริ่มทำหูพอเริ่มทำหูเสร็จแล้วก็ต้องทาสี
ครับ ครับ
พอทาสีแล้วก็ต้องตีลายค่ะ
อืม
พอตีลายเสร็จก็ต้องทาสีอีกรอบนึงพอทาสีอีกรอบนึงแล้วก็ต้องทาสีปิดทองค่ะ
อืม อือฮึ
พอทาสีปิดทองก็ต้องลงสีหน้าพอลงสีหน้าเสร็จแล้วก็ต้อง
อือฮึ
ลงสีรายละเอียดอีกรอบนึงพอลงสีรายละเอียดแล้วก็ต้องติดกระจกหรือติดเพชรค่ะเสร็จแล้วก็ต้องดูความละเอียดเรียบร้อยอีกรอบนึงค่ะ
โอ้โฮ โอ้คุณผู้ชมครับไหนบอกพี่เต้บอกคุณผู้ชมว่าแหมก็ทำได้ระดับหนึ่งพอประมาณหนึ่งยังไม่เก่งนี่รู้ขั้นตอนละเอียดซะขนาดนี้เลยเนี่ย
<laughs> คือถ้าเราจะรักศิลปะวัฒนธรรมจริงๆเราต้องเป็นหลายๆด้านค่ะเพื่อจะได้ประสบการณ์แล้วเผื่อเราจะไปแนะนำเพื่อนๆหรือสอนได้ค่ะ
ค่ะ อืม อ้าวแต่คุณผู้ชมครับน้องพลอยบอกว่าพี่เต้มาช่วยหนูทำสิคะแล้วพี่เต้ไม่มีพื้นฐานเลยแบบนี้พี่เต้จะเริ่มจากตรงไหนดีอะครับ
เริ่มได้ค่ะเริ่มจากที่ใจเราต้องรักค่ะรักในสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วก็สิ่งที่เรากำลังพยายามจะทำให้มันดีมากที่สุดค่ะ เพราะว่าศิลปะพวกนี้เป็นศิลปะชั้นสูงอย่างหนึ่งที่ปู่ย่าตายายเขาทิ้งไว้ให้เราค่ะ
ค่ะ
เราก็ควรรักษามันไว้เราอย่ามองข้ามทิ้งมันไป
อืม
ก็ถือว่าเป็นสมบัติประเทศไทยอย่างหนึ่งค่ะ
อืม โอ้โฮคุณผู้ชมครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นคนไทยก็ขอเริ่มต้นสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยกันตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะครับมาช่วยน้องพลอยทำงานกันดีกว่านะ เอาละอันดับแรกเลยของการทำหัวโขนนะครับต้องทำยังไงนะครับ
ก็เอาน้ำมันถูมือกันค่ะค่ะ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มือเราลื่นแล้วก็จับดินไม่ให้มันติดมือมากเกินไปค่ะ
เราจะทำตัวไหนก่อนดีลูก
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมอ๋อเพราะเราใช้เยอะเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะถ้านับจริงๆก็เกือบ100กว่า
ฉันจะไปตามฝัน
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดนะครับเวลานั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวเรารวมถึงรอบๆตัวน้องพลอยหรือตัวน้องพลอยเองก็ตามนะครับแม้เขาอาจจะโตขึ้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นก็คือความตั้งใจและการเป็นเด็กดีที่น่าคบของน้องพลอยเด็กดีคนนี้นั่นเองนะครับและอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่จะเป็นรายได้มาจุนเจือในครอบครัวกับการทำหัวโขนนั่นเองเนาะแล้ววันนี้ก็เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการดูแล
ค่ะ
ดูแลยายค่ะ
คุณยาย
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
คนชราตรงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
ชีวิตเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของน้องพลอยได้เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าความตั้งใจของเรายังเหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมค่ะ
ไหนบอกหน่อยสิความตั้งใจของเราในวันนั้นเนี่ยคือยังไงนะครับ
ก็อยากเป็นผู้สืบทอดให้รุ่นน้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อยากทำให้ย่าสบายขึ้นค่ะ
ความตั้งใจความฝันของเรามันไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าจะทำได้ไหมลูก
ก็สำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่อยู่ที่ความพยายามของคนเรามากกว่าค่ะ
แหมพี่เต้เองก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับหลานคุณย่าคนนี้จริงๆนะครับเป็นเด็กดีที่น่าคบแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยละครับ
ค่ะ
วันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มเติมกำลังใจให้กับน้องพลอยเด็กดีที่น่าคบของเราคนนี้นะครับวันนี้รายการคบเด็กสร้างบ้านก็ขอมอบทุนจำนวน 10,000 บาทให้กับน้องพลอยเลยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
อยากจะให้ฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านรวมถึงน้องๆหนูๆเพื่อนๆหนูทุกๆคนเลยจะทำยังไงดีกับสิ่งสำคัญคือความตั้งใจของเราทำความฝันของเราให้มันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยมันต้องอาศัยอะไร
ค่ะก็ความตั้งใจหรือความสำเร็จนะคะก็อยู่ที่ความพยายามของเราแล้วก็ความที่ใจเรารักกับสิ่งที่เราอยากจะทำมันขึ้นมาค่ะ
ครับ อืม
ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะเอาไว้นะคะเพราะว่าปู่ย่าตายายเขาก็ทิ้งมรดกไว้ให้เราแล้วเราก็
ครับ
กลับมาดูแลของบ้านเกิดเราเถอะค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมท้ายที่สุดแล้วความฝันความตั้งใจมันจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดมาจากใจเราเนี่ยนะครับจากตัวเราเนี่ยนะครับถ้าหากเราตั้งใจจริงรักจริงที่จะทำนะครับท้ายที่สุดความฝันความตั้งใจของเราทุกๆฝันมันก็คงเกิดขึ้นได้และสำคัญที่สุดนะครับเราเองเป็นคนไทยเรามีหน้าที่ในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นคนไทยเรามีหน้าที่นี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับนั่นก็คือกฎของธรรมชาติและก็เช่นเดียวกันกับชีวิตของคนเรานะครับที่เวลาย่อมส่งผลต่อชีวิตของเราแต่วันนี้น้องพลอยเด็กดีที่น่าคบของเราคนนี้ก็ได้แสดงให้เราได้เห็นข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือกาลเวลาอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปแต่ไม่สามารถทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ครับ
จงตามความฝันให้เจอ เธอคือเด็กดีที่น่าคบ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราไม่ทอดทิ้งความฝันนะครับความฝันก็จะไม่ทอดทิ้งเราและจะคอยเป็นพลังผลักดันให้เราอยู่เสมอครับและสำหรับเทปพิเศษของรายการคบเด็กสร้างบ้านนะครับที่จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบที่ผ่านมานะครับก็ยังคงมีให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกถึง2คนด้วยกันนะครับแต่จะเป็นน้องเด็กดีที่น่าคบของเราคนไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมและรายการคบเด็กสร้างบ้านก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบในวันนี้จะช่วยทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีกำลังใจกล้าที่ลุกขึ้นสู้และก้าวไปจนถึงความฝันครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบเด็กดีที่น่าช่วยเหลือได้ใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 15:30 น.ทางช่องเจ็ดสีนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน